Liverpool เล็งคว้าตัวแจ็คบัตแลนด์มาเฝ้าเสาฐานะมือกาวอันดับ 2 แทนที่เควิน เคเรเฮอร์ที่กำลังจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แพ้ต่อไม่ไหว เปายอมรับเทรนแฮนด์บอลในเกม Liverpool ยำใหญ่จากทางบริตนะ เปิดสัญญานักเตะ Liverpool หมดปีไหนกันบ้างอะไรยังไงกันบ้าง ช็อกกันทั้งบางลือฟิมิโนโอเคโยกค้าแข้งลีกเติร์กนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางสโมสร Liverpool ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวลือว่าล่าสุดเนี่ยทีมของพวกเขานั้นกำลังมีความต้องการที่จะคว้าตัวแจ็คบัตแลนด์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ในตอนนี้มีความชัดเจนแล้วนะว่าเควิน เคเรเฮอร์น่าจะย้ายออกจากทาง Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้ และทางด้านของแอนเดรียนผู้รักษาประตูมือ 3 ของทีมนั้นก็กำลังจะหมดสัญญากับ Liverpool หลังจบฤดูกาลนี้ และก็จะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวโดยเมื่อวานนี้ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาให้ข่าวว่าเควิน เคเรเฮอร์ผู้รักษาประตูมือ 2 ในวัย 24 ปีของ Liverpool รายนี้กำลังจะย้ายออกจากทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อจะหาโอกาสในการลงสนามที่มากยิ่งขึ้นโดยทาง Liverpool ยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าจะปล่อยตัวเควิน เคเรเฮอร์ออกจากทีมไปแบบยืมตัวหรือว่าซื้อขาดแต่ที่แน่ๆก็คือฤดูกาลหน้าเควิน เคเรเฮอร์น่าจะไม่ได้อยู่ในทีมของเจเกนคอปอีกต่อไปแล้ว โดยการรายงานนี้มาจากทาง Daily Mail ได้ออกมายืนยันว่าสโมสร Liverpool มีความต้องการเป็นอย่างมากที่จะดึงตัวแจ็คบัตแลนด์ผู้รักษาประตูในวัย 30 ปีที่เกิดที่เมืองบริสตอลเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากฐานะผู้รักษาประตูมือ 2 ต่อจากทางอาริซงเบเกอร์และแม้ว่าตอนนี้แจ็คบัตแลนด์จะย้ายมาค้าแข้งกับทาง Manchester United แบบยืมตัวแต่ทาง Liverpool เองก็ไม่สนใจกับเรื่องนี้แต่อย่างใดนั่นเป็นเพราะจนถึงตอนนี้ตัวของแจ็คบัตแลนด์นั้นยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามให้กับทาง Manchester United เลยแม้แต่นัดเดียวดังนั้นผู้รักษาประตูรายนี้จึงไม่ใช่นักเตะของทาง Manchester United แต่อย่างใดในทางปฏิบัตินะซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของเจเกนคอฟมองว่าประสบการณ์ของแจ็คบัตแลนด์นั้นน่าจะเข้ามาทำให้ Liverpool แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนแถมตัวของผู้รักษาประตูชาวอังกฤษรายนี้มีอายุเพียงแค่ 30 ปีเท่านั้นซึ่งในวงการผู้รักษาประตูนั้นถือได้เลยว่าผู้รักษาประตูที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปนั้นยังไม่ใช่นักเตะที่แก่เกินไปแต่อย่างใดดังนั้นหาก Liverpool ได้ตัวแจ็คบัตแลนด์เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวนั่นถือได้เลยว่าเป็นดีลที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากและการที่แจ็คบัตแลนด์จะย้ายเข้ามาแทนที่ของทางเควิน เคเรเฮอร์ฐานะผู้รักษาประตูมือ 2นั้นน่าจะเป็นการย้ายมาแทนที่แบบลงล็อกพอดิบพอดีและไม่ทำให้ Liverpool เสียศูนย์แต่อย่างใดดังนั้นต้องมารอลุ้นกันว่า Liverpool จะดึงตัวแจ็คบัตแลนด์เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวตามที่ตกเป็นข่าวลือจริงหรือไม่ในครั้งนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์นะ คณะกรรมการผู้ตัดสินอาชีพอังกฤษ PGMOL ตกเป็นข่าวติดต่อไปหาทางลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะ โดยยอมรับนะว่าเกมพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาพ่าย Liverpool คารังไป 6-1 มีจังหวะที่หงส์แดงไม่สมควรจะได้ประตูเนื่องจากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมเยือนทำแฮนด์บอลซะก่อนในขณะนี้ ซึ่งทางลีดนั้นถูกมองว่าได้รับการตัดสินที่ค้านสายตาในจังหวะที่พวกเขาเสียประตูแรกให้กับทางโคดี้กักโปเนื่องจากทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยกแขนขึ้นมาสัมผัสบอลก่อนจะแย่งไปทำชิ่งกับทาง Mohamed Salah และแอสซิสต์ให้ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์สอยตาข่าย ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งผู้ตัดสินและก็ VAR ยืนยันให้ทางเรดแมชชีนได้ประตูท่ามกลางความงุนงงของบรรดา commentator ซึ่งลงความเห็นตรงกันนะว่าสมควรจะเป็นลูกแฮนด์บอลตั้งแต่แรกนะจากภาพช้าเขายกแขนขึ้นมา ผมคิดว่ามันเป็นแฮนด์บอล มีกองหลังเบรนฟอร์ดซึ่งถูกเชิญให้เป็น commentator เกมในเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 10 เมษายน ริชาร์ด พี พิธีกรรายการถ่ายทอดสดศึกพรีเมียร์ลีกของช่อง Being Sport เปิดเผยว่าทาง PGMOL ติดต่อไปหาทีมยูงทองและก็โดยยอมรับนะว่าแบ็คขวา Liverpool ทำแฮนด์บอลจริงๆนะ แหล่งข่าวบอกกับผมว่า PGMOL บอกกับทางลีดนะว่าประตูที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนทำแฮนด์บอลไม่ควรจะเกิดขึ้นมันเป็นลูกแฮนด์บอลที่ดีมากต่อการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและก็ VAR ในพรีเมียร์ลีกซึ่งหลายทีมได้รับผลเสียมากน้อยแตกต่างกันไปมีการเผยว่านับตั้งแต่ต้นปีวูฟเป็นทีมที่ได้รับคำขอโทษจากทาง PGMOL มากที่สุดโดยทางกุนซือโจเลน โรเปเตกีได้พบกับทางฮาร์เวิร์ดเวฟประธาน PGMOL แบบซึ่งหน้ากันไปแล้วเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามทาง PGMOL เนี่ยยืนยันแล้วนะว่านับตั้งแต่จบศึกฟุตบอลโลกการตัดสินของท่านเปามีข้อผิดพลาดที่น้อยลงและนับตั้งแต่เกมกับพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 จนถึงนัดที่ 30 มีการตัดสินผิดพลาดเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้น เซ็นสัญญานักเตะทั้งทีมของ Liverpool จะหมดปีไหนกันบ้างหลังทั้งโรเบโต ฟิมิโน อาเดรียน นาบิเกตาและก็อเล็ก ออกเด็กเชมเบอร์เรนหมดในช่วงซัมเมอร์นี้โดย Liverpool สโมสรนำแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะแยกทางกับโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าประสบการณ์สูงทีมชาติบราซิลช่วงจบฤดูกาลหลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเพื่อจะไปหาความท้าทายใหม่ๆหลังหมดสัญญาค้าแข้งที่แอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนั้นยังเป็นที่เชื่อกันว่าดาบีเกตาและก็อเล็ก ออกเล็กเชมเบอร์เรนก็จะต้องอำลาทีมหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันส่วนเจมิเนอร์ยังต้องลุ้นจะได้สัญญาฉบับใหม่หรือไม่ขณะที่ทางอาชูเมโรจะโดนส่งกลับยูเวนตุสหลังหมดสัญญายืมตัว สำหรับสัญญาของนักเตะ Liverpool ทั้งทีมจะหมดในปีไหนกันบ้างมีรายละเอียดดังต่อไปนี้เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาริซงเบเกอร์ปี 2027 เควิน เคเดเฮอร์ 2026 อาเดรียง 2023 ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะมีโจโกเมส 2027 คาวิน แรมซี่ 2027 แอนดี้ โรเบอร์สัน 2026 อิบราฮิมา โกนาเต้ 2026 ลิช วิลเลียม 2026 เฟอร์จิล ฟันได 2025 เทน อเล็กซานเดอร์ อาร์โน 2025 คอสตัส ซิมิคาส 2025 แนช ฟิลิป 2025 และก็โจเอล มาติฟ 2024 ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นฮาวิ เอเลียส 2027 เคอร์ติส โจน 2027 สเตฟาน ไบเซติก 2027 ฟาบินโญ่ 2026 จอร์แดน ฮันเดอร์สัน 2025 ชิเอโก อันคาโตรา 2024 นาบีเกตา 2023 เจมิเนอร์ 2023 อาริก ออกเด็กเชมเบอร์เรน 2023 อาชูเมโร 2023 ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นดาวิน นูเยส 2028 โคดี้ กักโป 2028 รุย ดิอาซ 2027 ฟาบิโอ คาวันโญ 2027 ติโก้ โชต้า 2027 Mohamed Salah 2025 และก็โรเบโต ฟิมิโน 2023 ในครั้งนี้ ลือกันหึงเลยนะโรเบโต ฟิมิโนกองหน้า Liverpool มีแผนจะย้ายไปค้าแข้งในลีกตุรกีและตกลงด้วยวาจากับทีมยักษ์ใหญ่ได้แล้วแต่ก็ยังต้องรอเจรจาเรื่องของค่าแรงกันต่อไปโดยฟิมิโนพ่อค้าแข้งแซมบ้าสามารถอำลาทีมหงแดงได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากเขานั้นไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมลูกหนังแห่งทางเมอร์ซี่ไซด์และก็ตกเป็นข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่หลายรายทั้งทางอินเตอร์มิลานและก็โรม่าสองสโมสรในเซเรียอารวมไปถึง Real Madrid ทีมแกร่งแห่งลาลิกาสเปนกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 10 เมษายนสปอร์ตเซลรายงานข่าวน่าช็อกนะว่าฟิมิโนในวัย 31 ปีตอบรับที่จะย้ายไปเล่นในลีกเติร์กกับทางกาลาตาสลายเพียงแต่ยังไม่ได้เจรจาเรื่องสัญญากันในครั้งนี้เท่าที่ผ่านมากาลาตาสลายซึ่งรั้งตำแหน่งจ่าฝูงลีกเติร์กอยู่ในเวลานี้นั้นเซ็นสัญญาดึงดาวดังจากทางพรีเมียร์ลีกไปร่วมทีมอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันพวกเขาก็มีควรมาต้ากับทางบรูคัส เตเรล่าอดีตขุนพลทีมแมนยูและก็อาร์เซนอลอยู่ในสังกัดในเวลานี้ โทมัส แฟรงค์นายใหญ่เบรนท์ฟอร์ดเชื่อว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะถูกใช้งานในบทบาทกองกลางอีกแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้หลังโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพอันยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดที่ Liverpool บุกไปถล่มบรีดไปถึง 6-1 โดยเทรนต์ได้รับคำชื่นชมอย่างมากกับบทบาทใหม่ในการควบคุมเกมแดนกลางสนามให้กับทางหงแดงในเกมที่ไอร์แลนด์โรดเกี่ยวกับบทบาทนี้แฟรงก์ก็ถูกเชิญมาเป็นแขกรับเชิญในรายการพรีเมียร์ลีกได้กล่าวถึงเทรนต์นะว่าผมเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้และกำลังคิดว่าอาจจะใช้เขาฐานะแบ็คขวาแต่เมื่อพวกเขา Liverpool เนี่ยครอบครองบอลจะใช้เขาเป็นเบอร์ 6 หรือว่า 8 ผมคิดว่าคงเอาเขาเล่นตรงนั้นแบ็คขวาดีกว่าเหมือนเดิมในการเจอกับทีมที่พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะควบคุมหรือครองเกมเหนือกว่าแต่ถ้าเจอกับทีมที่ดีกว่าจะใช้เขาเป็นกองกลางก็เป็นได้ผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้เทรนจะถูกเลือกให้เป็นเล่นเป็นกองกลางอีกผมเข้าใจว่าทำไมพวกเขาต้องการเล่นแบบนั้นเขาทำอะไรได้หลากหลายสิ่งหลายอย่างเลยมีหลายคนที่ถูกเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญแต่ไม่ใช่ผมนะที่บอกว่าเทรนน่าจะเล่นเกมรับได้ดีกว่านี้กับสไตล์ของ Liverpool แล้วผมคิดว่าพวกเขาทำแบบนั้นไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลในสไตล์ที่ล้ำหน้าไปไกลแต่มันเปิดช่องว่างขนาดใหญ่ที่พวกเขาต้องตั้งรับเจเกนคอฟกล่าวในเกมกับทางรีดไม่มีสถานการณ์เดียวที่แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันและก็เทรนที่ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งแบบตัวต่อตัวจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอผมคิดว่านั่นคือกุญแจสำคัญเช่นเดียวกันและข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกคนครับ